โรงพยาบาลธัญบุรีคลอง6ไข้6ปวดท้องอาการที่ยังไม่รุนแรงมาก คลินิกได้ส่งตัวมาให้ผมมาเองบอกว่า มารักมาได้เลย แค่ก็มาต้องเสียตังค์ แต่ผมอยู่ที่คลอง12แต่ก็อาการผมปวดท้องจะทนให้ดู อาการยังไม่หนักมาก ถ้าหนักมากกว่านี้ผมจะทำการรักษา หรือจะไปที่โรงพยาบาลปทุมเลยก็ได้ เสียตังค์ก็ยอมแต่ว่า จะรอดูอาการที่โรงพยาบาลธัญบุรีคลอง6ก่อน เขตปทุมธานี คนไทยเยอะมาก คนไทยที่ยังโง่ ถ้าไม่มีใบส่งตัวจากคลินิกหรือบัตรทองของเรา อย่ามาอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาดไม่ฉะนั้น จะเสียค่ารถฟรีและก็เสียค่ารักษาพยาบาล กดเช็ค ความรู้ต่อไปกันยา Entertainment จะให้ความรู้แก่คนไทยที่ไม่รู้ระบบ ราชการสาธารณสุขระหว่างโรงพยาบาลบัตรทองคลินิก เราขึ้นสังกัด เขตไหนเขตไหนรักษาที่ไหนได้ฟรีตามบัตรทองหรือบัตรคลินิกที่เรา ทำการ อย่าไปมั่วซั่ว นี่คือเรื่องจริง เดี๋ยวกันยาจะออก รายการให้ดูว่านี่คือความจริง ที่กันยาทน2 ชั่วโมงแล้วว่าจะทำการรักษาที่นี่หรือที่ โรงพยาบาลใหญ่หรือไปคลอง 12 ตอน 2 ชั่วโมง
นี่คือ ยาอีโน
ที่ได้ทำการกินยา
ที่ผมกิน
อีโนไปแล้ว1 ซองมาดูอาการว่า
ทนความเจ็บปวดจาก1 ทุ่มไปถึงตี 1หมดไป 2 ซอง
การที่ปวดท้องครั้งนี้ เกิดเนื่องจากสาเหตุอะไร
อาการผม
เมื่อเช้าไปคลินิกขึ้นไปตรีคลอง4มาแล้ว
ปวดท้องเริ่ม ดีขึ้นดีขึ้น
หมอให้แค่ยากินไม่ได้เอ็กซเรย์ไม่ได้ตรวจท้องอะไรเลย
จน ได้กลับบ้านมาพักผ่อน
แค่บอกว่าจะเป็น
เพื่อรอดูอาการอีกครั้งหนึ่งว่าอาการจะหนักจะเป็น
อาการ
ต่ออีกไหม
คนกินยามากหรือ
เพราะว่าถ้ารักษาตอนนั้นผมต้องเสียตังค์เพราะว่า
ยากัดกระเพาะ รอดูอาการไปก่อนว่าจะเป็น
ทางคลินิก
แต่ผมสงสัยว่าจะเป็นอาการจาก
บัตรทองของผมไม่ได้ส่งตัวไปให้ผมไปเอง
ของอาหารเป็นพิษในกระเพาะของผม
บอกว่า
เพราะว่า
ผมถามแล้วว่า
ของแปลกไปเช้านี้
ใบส่งตัวมีไหมว่าไม่ต้องไปได้เลย
คุณว่าการต้อง
ที่แท้ไปผมต้องไปเสียตังค่ารักษาพยาบาล อีก ผมเลยอยาก
การธัญบุรีคลอง6ไข้6ปวดท้องอาการที่ยังไม่รุนแรง
นี่คือ ยาอีโนที่ผม กิน รอดูอาการ ตั้งแต่1 ทุ่มถึงตี 1เพราะว่าอาการนี้จะดีขึ้นไหม ผมได้จิบอีโนหมดไป2 ซอง30 นาทีจิบนิดหนึ่ง30 นาทีจิบนิดหนึ่ง มาดูอาการว่าจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น ทำไมดีขึ้นยังไง ผมจะได้ตัดสินใจ รักษาเสียตังค์ ก็ยอม เพราะว่า นี่คือผมนั่งรอดูอาการ ตั้งแต่1 ทุ่มจนถึงตี 1เพราะอาการ ดีขึ้นดีขึ้นจาก ยา อีโนที่ผม เคยมีประสบการณ์ ตอนสมัยเป็นอสม.เคยทำงานอยู่โรงพยาบาลอยู่ประมาณเกือบ2 ปี เจ้าหน้าที่ เลยมีประสบการณ์ เรื่องการ ปวดท้องว่าจะต้อง พกยาอะไรสำรองไว้ ให้คนไทยมีประสบการณ์ไว้ในการ เตรียมยา ไว้ป้องกันตัว
นี่คือ ยาฮีโน่ เททั้งมือสองเฟอร์ ซองสอง ที่ผมมานั่งคอย ดูอาการปวดท้องที่โรงพยาบาลปทุมธานี ว่าอาการจะเป็นยังไงดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น เลยตัดสินใจ กินฮีโน่จิบ30 นาทีจิบครั้งหนึ่งทีละน้อยทีละน้อยดูว่าอาการ จะดีขึ้นไม่ดีขึ้นยังไง ถ้าอีก1 ชั่วโมงไม่ดีขึ้นก็ จะเข้าไปทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลปทุมธานีโรงพยาบาลใหญ่เลย
นี่คือยา อีโนดีมากคนไทย ถ้าท่านปวดท้องอย่าลืมยา ระบายท้องตัวนี้ช่วยท่านได้ ฉุกเฉิน ก่อนที่ท่านจะปวดทรมาน กว่าจะถึงโรงพยาบาล ดีมากยานี้ ผมเลย กินยานี้หมดไป2 ซองจิบๆทีละนิดละนิดจนถึงตี 1อาการผมดีขึ้นแล้วผมง่วงนอนผมอยากกลับบ้าน ผมทำการรักษาก็อาการผมไม่ได้รุนแรงมากแล้วไปก็ต้องเสียตังค์ เลยทนยอมมานอนอยู่รักษาที่บ้านดูก่อนอาการเป็นยังไงแล้วค่อย คิด หาวิธีใหม่ว่า อาการผมจะเป็นยังไงจะดีต่อขึ้นไหมนี่ ถ้าผมทำการรักษา ค่ารถก็เสีย จาก คลินิกคลองสี่ไปถึงธัญญะก็เสียไปแล้วเกือบ150แต่ผมต่อจากธัญญะไปอีกคลอง12อีกก็ ค่าแท็กซี่ผมก็ไปเกือบ400-500 บาท แล้วแต่ผมรักษาอีก ก็หมดเป็นพัน แล้วค่ากินค่าอยู่ผมจะเป็นยังไงนี่คือชีวิต คน ชนบทที่มาหาเช่าที่ ทำมากินในกรุงเทพ ที่ของผมอยู่ตัวจริง เป็นห้องแคบเล็กๆ เราก็ทำด้วยการรับซื้อขยะรับทำก่อสร้างอาชีพอิสระแล้วก็ เพาะพันธุ์เลี้ยงลูกปูนา เพิ่งทำโครงการได้ ประมาณ7 เดือนชุดแรกก็มีตายบ้างเหลือบ้าง วันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มอีกประมาณ 30-40 แม่พันธุ์ กำลังขยายกิจการอยู่ นี่คือจุดที่ เพาะพันธุ์ปูนา ทั้งหมดนี่คือที่อยู่จริง ผมบูชา เจ้าที่ธูป16 ดอกมีโชคมาแล้ว500 ครั้ง3 7 8 งวดนี้ก็เกือบ20 งวดแล้วก็ได้เลขมาติดๆกันเลย แสดงว่าบุญวาสนาทรงในชาติก่อนให้ โชคได้ลาภงวดที่แล้วก็ได้เลข ฟันไปบ้าน14 13ก็ออก41ก็ มีเงินซื้อเยอะนี่คือที่อยู่จริงแต่ผมทำการรักษาตัวเมื่อคืนผมต้องหมดตังค์เยอะเป็นพัน 2,000 หรือ 3,000 ผมเลย ทน เพราะไอ้ยาฮีโน่นี่แหละนี่คือชีวิตบัตรทองที่ ไม่ได้ไปตามต้นสังกัดที่เรา ขึ้นไว้ก็ไปเสียตังค์ต้องอย่าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าต้องให้มั่นใจว่า ตัวเรา บัตรทองของเรามาจากภาคอีสานมาจากต่างจังหวัด ให้ทำการที่โรงพยาบาลไหนเขตไหนต้องจำให้แม่น จะได้ไปไม่เสียค่ารถหลายต่อ และจะได้ไม่ต้องเสีย ตังค์ ในการรักษาพยาบาลเพิ่ม นี่คือเรื่องจริงผมเจอมาเมื่อคืนนี้วันที่14ผมปวดท้องมาก นี่คือ รูป ผมไปนั่ง ที่โรงพยาบาลปทุมธานี นี่คือ ห้อง หน้าห้องที่ผมนั่งอยู่ อีกด้านหนึ่งจะเป็น ห้อง ฉุกเฉิน นี่คือห้องฉุกเฉินที่ผม เข้าไปนั่งปรึกษาการเกี่ยวกับการปวดท้องในครั้งนี้ ที่คุณหมอบอกว่า คุณไม่มีสิทธิ์มารักษาที่โรงพยาบาลธัญบุรีเพราะบัตรทองคุณต้องไปคลอง12ผมเลยทนดูอาการ ว่าจะเป็นมากหรือน้อยแค่ไหนรอดูอาการถ้าเป็นมากก็จะทำการรักษา ที่ธัญญาหรือไม่งั้นก็เข้าไปรักษาถ้าเสียตังค์ก็ต้องไปที่โรงพยาบาลใหญ่ปทุมธานีเลย เพราะว่า สถานที่นั้น มันอาจจะเครื่องไม้เครื่องมือดีกว่า การผ่าตัด เพื่อมีประสบการณ์แล้วว่าโรงพยาบาลอาการหนักต้องไปผ่าตัดที่โน่น ที่ผมเคยอ้วก ไออ้วกมาเกือบ เมื่อปีเกือบ 3-4 ปีแล้วผมเคยเป็นอาการหนักมาก ต้องไปรักษาโรงพยาบาลคลอง12 9 วันแล้วก็ไปสามโคกอีกเกือบเดือนหนึ่ง แล้วมารักษาตัวที่บ้านอีก มีประสบการณ์มาแล้วว่า ไปที่ไหนดี โรงพยาบาลสามโคกก็ ยาดีแต่ไม่สถานที่เล็กคลอง12สถานที่เล็ก มีธัญญาเนี่ย รองจากโรงพยาบาลใหญ่ปทุมธานี อาคารตึก 5-6 ชั้นมั้ง ที่ผมเคยเห็นที่รถผ่านมา นี่คือบัตรทองเราต้องจำให้แม่นนะว่ารักษาที่ไหน ไปให้ถูกไม่ต้องเสียรถหลายตัวไม่ต้องเสียตังค์ถ้าเป็นชีวิต คนมาจากภาคอีสานที่จนๆอย่างพวกผม หาเช้ากินค่ำท่านก็เห็นนี่คือห้องนอนของผม อัด ลมก็ใช้พัดลมเก่าๆ อยู่ โต๊ะเครื่องไม้เครื่องมือโต๊ะหมู่บูชาเครื่องรางของขลัง ที่ให้โชคให้ลาภ ให้โชคให้ลาภนี่ขันน้ำมนต์ของผม นี่คือการจัดห้องแคบๆเล็กๆที่ข้างนั้นมีปงมีปูอะไรด้วยเพาะพันธุ์ ที่นอนเล็กๆหาเช้ากินข้าวมาจากภาคอีสาน เศรษฐกิจช่วงเวลนี้ไม่ค่อยดีอะไรเลย หากินยาก นี่คือบทเรียนที่ดี ยาอีโนดีมากช่วยท่านได้เยอะกับ ไอ้แบรนด์ที่ราคาประมาณ100 บาทกินเตรียมกำลังไว้สัก2 กระปุกเพื่อ ท่านไม่สบาย2-3 วันท่านจะได้มีเรี่ยวแรงเหมือนกับผม ตั้งแต่เช้ากินข้าวได้1 จานนี่ก็มาถึง สว่างแล้วยังไม่หิวข้าวแต่ก็ไม่สุดแต่ น้ำหนักผมลดไป6 กิโล ภายในตั้งแต่ผม สะอึกโรคสะอึกมา 6-7 วันน้ำหนักลด6 กิโล ผมเลยมา เป็นปวดเกี่ยวกับปวดท้องเที่ยวหนึ่งทีนี้ จากที่มาไปคลินิกแล้ว6 วัน 7 วัน สะอึก2 วัน 2 คืนจนปวดท้องแล้วก็นี่มาปวดท้องอีกครั้งนี้ ผมกลัวผมจะเป็นไม่ใช่ว่าปวดธรรมดาก็จะเป็นโรคกระเพาะหรือ เป็นมะเร็งในกระเพาะอะไรอยากจะรู้สาเหตุจริงๆ เลยมาทำการรักษา ในครั้งนี้ก็ ดีแล้วผมไม่ได้เป็นอะไรมากนัก เมื่อคืนที่14อันนี้รอดูอาการ นอนพักก่อน ถ้าเป็นมากก็ต้องไปตามบัตร ทองที่คลินิก สังกัดของผม อาจจะไปคลอง12ถ้ารุนแรงมันอาจจะไป เสียเงินที่โรงพยาบาลปทุมธานีใหญ่เลย ขอบคุณที่ติดตามช่องกันยา Entertainment ที่ให้ประสบการณ์แก่คนไทยเกี่ยวกับบัตรทองมาใช้รักษาทุก ฟรีทุกโรงพยาบาลนะถ้าไม่ใช่ อาการฉุกเฉินหรือขั้นโคม่าขอบคุณครับ